หนึ่งจุดแปดกิโล
きっとあなた様がお守りしてくれます。
ข้าจะไม่แวะอะไรทั้งสิ้น
さあ、かかってこい。
มาสู้กับข้าแซ อย่าขู่อย่าขู่ อย่าขู่อย่าขู่ มา จบแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
助けて。
ฮะ <laughs> ก็งงว่าอะไรวะ โห เป็นท่าตายที่น่าสงสารมาก โห ดูจินทำหน้า <laughs> หน้ากากออกได้ไหม โอเค <laughs> ใช้ได้เลยท่านี้
ここにいます。
เอ้า นึกว่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมไม่เห็น
待たせてしまったな。
ไม่เป็นอะไรแล้วนะ มีอะไรก็ว่ามา
無事か。安全な地へ逃げろ。
安全な地？アザモと筒を隔てる川沿いの野営にいたんだがね。蒙古に周りの木を切られてしまったよ。
อ๋อ ตัดไม้เหรอ
兵器でも作るんだろうな。
โอเค
その地に赴き、
ขาค่ายตัดไม้ทำงานของพวกมันไม่มีวันลุล่วง
企みを止めねばならんな。
ครับ ผมผ่านมาแล้วครับ อืม อัปเดตอะไรวะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เออ
いい子だ、影。
เมื่อกี้นกอยู่ไหนวะ ไหนนก ไหนนก อีกแล้วเหรอ
誰が相手だ。
กูจะไปหานกเนี่ย สามคนมา วิ่งมา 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 กระโดด เมื่อกี้เพิ่งผ่านมาไม่มีคนนะ ได้อะไรบ้าง เสบียงเพียบ ครั้งนี้ไหมดิ ครั้งนี้เห็นนกไหม เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนกกันนะ นกหายไปไหนวะ เอ้ย เฮ้ยนั่นไง เห็นเลยแดงๆ ข้ามาแล้ว ข้ารู้ ข้าเห็น ขอบคุณมาก กำลังอยากได้พอดีเลย น้ำพุร้อนภูผายลม อ้าว มอม้าหายไปตัวนึง ไม่ขำใช่ไหม น้ำพุร้อนภูผายน ขอบคุณครับ อ๋อ ที่เราไม่ได้มา ตรงนั้นไง โอเค ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน เห็นตูด เห็นตูดแล้วมีอารมณ์ อารมณ์โมโห คิดทวนเรื่องแม่ของข้าดีฝ่า
母上は湯治に来た時すら
ท่านแม่แช่บ่อน้ำร้อนตลอดช่วงสัปดาห์สุดท้ายของชีวิต
髪を下ろしてくださらなかったな。
แต่ผมของนางไม่เคยเปียกเลย ฮะ แค่นี้เหรอ ซามูไรมาแล้ว
あら、ご機嫌よろしゅう。
องค์แดงคือเอชื่อ แล้วเจ้าล่ะ จะลุกให้ข้าไหม
お達者で。
โคตาชิเตะ
どうかお気をつけて。
ครับผม ขอไม้ยิวหน่อย มีลินิน
私の兄はお侍に憧れていて、
น้องชายข้าอยากเป็นซามูไรเจ้าค่ะท่านสาไค
竹の稽古台を作って
เขาทำไม้ไผ่ซ้อมดาบขึ้นมา
ずっと竹刀を振り回してましたよ。
แล้วก็ง่วนอยู่กับการฝึกตลอดทั้งฤดูกาล
竹を切るか。腕を上げるのに良さそうだな。
ตัดไม้ไผ่ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขัดเกลาฝีมือดาบ
お主の兄と稽古したいものだ。
ไว้ข้าอาจไปร่วมซ้อมกับพี่เจ้าบ้างนะ
恐れながら兄はすでに病で。
น่าเสียดายที่เขาตายด้วยพิษไข้ไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน
ですが、登りと稽古台を見るたびに
แต่ทุกครั้งที่ข้ายืนอยู่ใต้ธงที่ปักไว้ตรงนั้น
兄を思い出します。
ข้าก็ระลึกถึงเขาเจ้าค่ะ
無念であったな。
และตอนนี้ข้าเองก็เช่นกัน
礼を言う。
เลวอยู่
達者で。
รักษาตัวด้วย เฮ้ยเธอเลวอ่ะ อ้าว มันก็มีทางลงอยู่นะ คาเกะ โดดไหวไหม โอ้โห <laughs> ร้องดังมากอะ คาเกะโทษโทษโทษ เกือบตายเลยโห โอ้โห ไหนลงสิ ลงมา
来い。
โฮอิ ลงมา เฮ้ย โอ้โห ได้เว้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ดูงงๆ แต่ได้อยู่ ขอโทษทีนะ ทีนะ ทีนะ มีดอกไม้ให้เก็บ มีหมูป่า เอาลงน้ำไม่ได้ท่าน ขอลองหน่อยสิ เฮ้ย ข้าขอเนื้อหน่อย อืม เจ้าหมูป่า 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 อย่าวิ่งอ้อมสิ เอาหาย ไม่หาย ไม่หาย ขอโทษทีนะ ข้าจะไม่ต้องใช้
行くぞ。
ยูโซ เฮ้ย เหมือนจะเจออะไรดี เพียบเพียบ เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน ขึ้นบนเหรอ เจอละ รังจิ้งจอก เฮ้ย เสียง เสียงหมี ไปกันเถอะ ไป
それ。
เพิ่งมาทางเมื่อกี้ อย่าหาย อย่าหาย มาเลย มีโยก มีโยก สุดยอดครับ เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อัน เจ้ารอข้าใช่ไหม เจ้าเหมียว เหนียว เหนียว มันต้องแวะจนได้สินะ มันต้องแวะจนได้สินะ โห ลงไงวะ ไม่น่ารอดอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยรอดอยู่ อย่าสิกวาง สะพานข้ามแม่น้ำเชี่ยวเขตมองโก โอเค สักหน่อยไหม ดูบ้านหน่อย ขอเซอร์เวย์สักหน่อย มีมา รอบสังหารศัตรูจากด้านบน มีสองตัวด้วยนะ กูไม่ต้องฆ่าแล้วมั้งเนี่ย ตายเกลี้ยงเลยอะ
Хаана?
โอ้จริงดิ
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
มึงเจอหมีมึงเรียกพวกมึงบ้าเปล่า
Буцъя. Ямар тааш бэлэн байгаарай. Дараа мултарч чадахгүй.
ซามูไรอะไรวะ กูอยู่ตรงนี้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มีไหมมีไหม ไม่มีเลยเหรอ สี่คน หกคน เฮ้ย มา อะไรวะ มึงจะว้าอย่างนี้ตลอดไม่ได้เพื่อน เอ้า ไม่ต้องข้างบนแล้วใช่ไหมมา
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Хаана?
เอาไปไหนอะ ไปไหนอะ ใครยิงกูวะ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ มา เอา รออย่างนี้ก็ เยอะมาก เยอะมากครับ มึงจะวาร์ปอย่างนี้กันไม่ได้ นะครับ เข้าทางไหนวะเนี่ย
Очиж барь. Тийм ээ. Очиж барь. Тийм ээ.
Очиж барь.
สุดยอด กระโดดฟันเลยครับ เทคสองพอแล้ว ข้าจะไม่ตายซ้ำอีกต่อไป ตั้งใจจนไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับ ยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ อ่า โอเค เปิดหมอก สะพานข้ามแม่น้ำเชี่ยว เปลี่ยนกลับ เปลี่ยนชุดผู้พิงห้อยมาเลย มา พาข้าไป อ๋อ นี่ใช่ไหมแผนของมองโก ผู้นำทัพมองโกคิดค้นแผนการในการรุกรานพื้นที่ศัตรูและรวบรวมข้อมูลระบบร่องกัน เส้นทางถนนพืชพันธุ์แหล่งน้ำและอื่นๆ ผู้มองโกยังส่งสายลับมาสร้างความร้าวฉานในหมู่ขุนศึกและผู้นำของศัตรู ใช้การโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อหลอกลวงประชาชนว่าทัพมองโกเป็นผู้ช่วยปลดปล่อยเหล่าผู้ยากไร้ เย็ดเป็ด มีอะไรไหม ออกแล้วนะเสบียง เอ่อ เห็นได้ไงวะ เหล็ก สเปริงยี่สิบเอ็ดอัน เก็บหนังหมี ได้หนังหมีไหมไม่ได้ เหล็ก เหล็กหนังสัตว์ เหล็ก ไม่มีอะไร อ่า ข้างหน้าไม่มีอะไร โดดจะเจ็บไหมวะ ลองดูนะ ได้เว้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หนังสัตว์นักล่า เอ่อ ตรงนี้ยัง ระเบียง เหล็ก เปิดไม่ได้
皆の覚悟を忘れはせんぞ。
มีสะพานมี เฮ้ย นี่ไงเรา ถ่ายไม่ทันด้วยอะไม่ให้ถ่ายด้วย โอเค ลืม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  อยู่ตรงนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ธนู อ๋อมีตรงนี้เกิดมา เผาทำลายตัดต้นไม้